สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง YouTube รวมไปถึงเชียร์บอลสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะฮะทั้งสามลิงก์นะครับโอเคมากันที่เรื่องแรกสั้นๆนะครับก็เอริกเทนฮากได้มีการส่งคำอวยพรให้กับทุกคนหรือว่าแฟนบอลนั่นเองนะครับเทนฮากเนี่ยก็มีการกล่าวคำอวยพรในเทศกาลคริสต์มาสนะครับว่าขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในวันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะฮะเติมพลังให้กับตัวเองในช่วงเวลานี้กับคนที่คุณรักนั่นเองและมีความสุขในช่วงปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม ที่สวยงามแล้วก็มีความสุขแฮปปี้กันไปนะครับนี่คือสิ่งที่เอริกเทนฮากมีการกล่าวนะฮะทางสโมสรก็มีการปล่อยบทสัมภาษณ์สั้นๆมาเนี่ยแหละนะครับมันเป็นช่วงคริสต์มาสนะครับ โอเคสั้นๆตามนี้นะฮะส่วนเรื่องราวต่อมาครับที่น่าสนใจเนี่ยก็คือ Direct Press นะครับได้มีการเคาะเกี่ยวกับสิบผู้เล่นที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงปีหน้าหรือว่าปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับมีใครบ้างตามการวิเคราะห์หรือว่าคาดการณ์กันออกมานะครับก็ ห้าสิบห้าสิบ นะเรื่องของอนาคตแต่ละคนนะครับคนแรกครับ Direct Press โยงไปที่ในรายของดีเนสันนะครับดีเนสันเนี่ยก็ยังมีสัญญากับแมนยูนะแล้วก็ซีซั่นนี้แมนยูปล่อยไปแบบยืมตัวถึงแม้ว่าจะปล่อยไปแบบยืมตัวก็จริงนะครับแต่ว่าอนาคตของดีเนสันเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะฮะเพราะว่าเหมือนกับนักเตะเนี่ยในช่วงซัมเมอร์เนี่ยต้องการย้ายออกแบบถาวรไปเลยหรือว่าซีซั่นหน้านะครับแล้วก็เจ้าตัวก็เคยให้สัมภาษณ์แบบชัดเจนนะว่าคือถ้าเกิดกลับไปแล้วก็ยังไม่ได้แบบรับโอกาสแบบสม่ำเสมออีกก็น่าจะมีการย้ายออกจากทีมมาละนะครับแบบถาวรในรอบหน้ากันเลยนะฮะรายที่สองครับก็คือมาร์ติน ดูบราฟสก้ารายนี้ก็ไม่น่าจะมีการสัญญาแบบถาวรนะครับแมนยูยืมตัวมาแต่ดูจากสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะปล่อยตัวกลับไปนะครับก็จะเป็นรายที่สองนะที่มีการเดินทางออกจากสโมสรแมนยูรายนี้ก็ไม่ได้แบบว่าเชื่อมโยงกับสัญญาของแมนยูแบบโดยตรงเนาะเพราะว่าแมนยูไปยืมมานะครับแล้วก็รายที่สามที่จะมีการแยกทางกับแมนยูเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นในรายของทอมฮีตันนะผู้รักษาประตูตัวเก่าของทีมนะครับจะคล้ายๆกับรีแกนครับที่อายุเริ่มมากแล้วแล้วก็จะมีการแยกทางกับทีมกันออกไปเนื่องจากว่าสัญญาอะไรต่างๆก็จะหมดลงนะครับรายต่อมาครับก็เป็นอักเซลตวนเซเบ้แนวรับรายนี้ก็ที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บสัญญาก็ใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสแยกทางกับแมนยูค่อนข้างสูงในช่วงปีหน้าเช่นเดียวกันหรือว่าหลังจากจบซีซั่นนะครับรายต่อมาเป็นในรายของเบรนดอนวิลเลียมนะครับที่ ดูเหมือนจะมีอนาคตที่ไม่ชัดเจนคล้ายๆกับตวนเซเบ้นั่นเองนะฮะแล้วก็ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยก็คือมันมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงอย่างเช่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยก็มีลูกชอกับคาเดมาเซียเบียดแย่งตำแหน่งกันอยู่นะแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็มีดาโลวันบิซาก้าไหนจะมีข่าวว่าแมนยูเนี่ยเล็งในรายของแบ็คขวารายใหม่เข้ามาอีกนะครับซึ่งการย้ายออกจากทีมเนี่ยก็มารอดูกันนะครับจะย้ายออกจากทีมในช่วงมกราคมเลยไหมหรือว่าหลังจากจบซีซั่นนะครับรายต่อมาครับก็คืออารอนวิซาก้านะครับรายนี้ก็มีข่าวตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับคริสตัลพาเลซอดีตต้นสังกัดนะครับฟูแล่มบูแฮมตันอะไรประมาณนั้นครับสามทีมหลักๆที่มีการเล่นข่าวกันออกมาล่าสุดนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีโอกาสย้ายทีมสูงในช่วงปีหน้านะครับรายต่อมาก็เป็นเฟร็ดครับในตำแหน่งพื้นที่แดนกลางเฟร็ดเนี่ยก็แน่นอนครับว่าสัญญาเรื่องของการใช้ออปชั่นเทนฮากการันตีก็จริงเรื่องของการต่อสัญญาแบบใช้ออปชั่นหนึ่งปีนะแต่เรื่องของอนาคตเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถการันตีได้เพราะว่าที่ผ่านมาเฟร็ดเองก็มีฟอร์มการเล่นแบบขึ้นขึ้นลงๆนะครับแล้วก็ล่าสุดก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเปเชด้วยซึ่งแมนยูก็ไม่ได้รั้งตัวซะทีเดียวแล้วก็ถ้าเกิดแมนยูซื้อกองกลางรายใหม่เข้ามาเฟร็ดเนี่ยก็น่าจะลำบากแล้วก็อนาคตก็น่าจะชัดเจนก็คือเรื่องของการย้ายออกจากทีมในช่วงปีหน้าด้วยนะครับรายต่อมาครับก็คือดอนนี่ฟาเดเบคครับที่เดลิเพจเคาะกันออกมาก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะที่ถ้าเกิดยังงัดฟอร์มเก่งมัดใจแฟนบอลมัดใจทีมงานโค้ชไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายต้องย้ายทีมนะครับแล้วก็ในรายของฟากุนโดเบสตรีรายเนี้ยมีข่าวชัดเจนตั้งแต่ก่อนฟุตบอลโลกแล้วแหละเอเย่นก็คอนเฟิร์มกันดีนะครับเราน่าจะได้รับฟังข่าวกันมานะฮะแล้วก็น่าจะมีการย้ายกันเกิดขึ้นในช่วงมกราคมที่จะถึงนี้กันเลยนะครับหรือว่าตลาดซื้อขายช่วงกลางซีซั่นส่วนรายสุดท้ายที่ Daily Express เคาะกันออกมาก็คือจาดอนซานโชครับก็มีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมเหมือนกันถ้าเกิดยังงัดฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้นะครับซึ่งในรายของซานโชเนี่ยก็น่าเป็นห่วงเนาะเพราะว่าแฟนบอลเนี่ยคาดหวังเยอะแล้วก็ย้ายมาในราคาที่สูงมากๆนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแหละที่จะได้รับความกดดันหลายๆด้านนะฮะแล้วก็เรื่องของผลงานเนี่ยถ้าเกิดยังปรับปรุงไม่ได้อีกก่อนจบซีซั่นมันก็อาจจะมีการเปิดทางเรื่องของการย้ายทีมกันเกิดขึ้นก็ได้อย่างที่บอกกันไปนะครับโอเคนี่คือสิบนักเตะนะฮะที่มีโอกาสย้ายออกจากแมนยูในช่วงปีหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดช่วงมกราคมหรือว่าในช่วงซัมเมอร์นะครับส่วนเรื่องราวอื่นๆครับก็มาเคาะกันเกี่ยวกับเรื่องของสี่นักเตะที่ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยเคาะกันออกมานะฮะเป็นสี่นักเตะที่ถ้าเกิดแมนยูสนใจสามารถซื้อแบบถูกๆได้เลยในช่วงมกราคมนะครับเพราะว่าสี่นักเตะดังกล่าวเนี่ยเป็นสี่ผู้เล่นที่สัญญาจะหมดลงแล้วครับก็คือเหลืออีกประมาณสัก ห้าถึงหก เดือนอะไรประมาณนั้นน่ะมันก็เลยเป็นการย้ายที่ถูกมากๆหรือว่าอาจจะรอเซ็นฟรีไปเลยก็ได้หลังจากจบซีซั่นนะครับมีใครบ้างครับรายแรกก็คือยานซัมเมอร์ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับซึ่งตำแหน่งเนี้ยทุกวันนี้ก็ยังมีข่าวนะฮะเรื่องของการมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่แทนที่เดวิดเดคาเพราะว่าสัญญา ของเดวิด เดกาแล้วก็สถานการณ์ของเดวิด เดกาเนี่ยเราทราบกันดีว่าถ้าเกิดยังไม่คืบหน้าเรื่องของสัญญาเนี่ยก็มีโอกาสย้ายออกจากทีมแล้วก็จะทำให้แมนยูหาผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาซึ่งยาซัมเมอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆที่แมนยูยังมีข่าวอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดแมนยูดำเนินการเนี่ยในช่วงมกราคมซื้อไปก่อนโดยที่ไม่ต้องรอเซ็นแบบถาวรเนี่ยมันก็เป็นราคาที่ไม่แรงด้วยนะครับไม่น่าจะเกินประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านยูโรหรอกนะฮะรายต่อมาครับเป็นในรายของมูโกโก้นะครับแนวรุกวัย สิบแปด ปีของทางดอร์ทมุนด์นะฮะซึ่งก็ได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำในยุโรปมากมายนะตอนนี้นะฮะแล้วก็สัญญาเนี่ยถ้าเกิดยังไม่คืบหน้าจะทำให้นักเตะรายเนี่ยมีราคาที่ถูกมากๆในช่วงมกราคมหรืออาจจะย้ายกันแบบฟรีๆได้เลยในช่วงซัมเมอร์นะครับซึ่งแมนยูก็กำลังมองหาแนวรุกรายใหม่อยู่เหมือนกันมูโกโก้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งลิสต์รายชื่อที่ที่แมนยูสนใจก็ได้รายที่สามครับเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางครับก็คือยูริเตลมันก็เป็นเป้าหมายเดิมของแมนยูอยู่แล้วนะฮะเป็นมิดฟิลด์ที่หลายๆทีมในอังกฤษเนี่ยต่างก็ให้ความสนใจแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดทีมไหนให้ความสนใจในช่วงกลางซีซั่นเนี่ยเป็นดีลที่ง่ายมากครับเพราะว่าแน่นอนครับว่าสัญญาใกล้ที่หมดค่าตัวก็ไม่สูงหรืออาจจะรอเซ็นแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ก็ได้แต่อาจจะยากหน่อยเพราะว่าหลายทีมให้ความสนใจไงนักเตะฝีเท้าดีด้วยนะครับก็ประมาณนี้ฮะรายที่สามนะส่วนรายที่สี่ครับที่ เอ็ม อี เอ็น แนะนำมาก็คือมิลานสกิเนียในตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางนะครับไม่ใช่ว่าแมนยูจะไม่มีข่าวเรื่องของการเพิ่มเติมเซนเตอร์ตัวกลางเข้ามาเพิ่มเติมนะแมนยูยังคงมีข่าวนะครับถึงแม้ว่าจะมีตัวหลักอย่างราฟาเอลวารานหรือว่ามาร์ติเนสยืนคู่เป็นขาประจำอยู่แล้วแต่ภาพรวมเนี่ยมันก็ยังไว้ใจอะไรมากไม่ได้เพราะว่าในรายของวารานเนี่ยมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะค่อนข้างบ่อยนะครับถ้าเกิดเราไปดูสถิติเรื่องของอาการบาดเจ็บของวารานไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ในแต่ละเกมนะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บนะพอลงได้ สองสาม เกมปุ๊บเกมที่สี่เกมที่ห้าเนี่ยก็จะมีอาการบาดเจ็บแล้วก็พักแล้วก็มีแบบเรื่องของความไม่ต่อเนื่องนะครับมาร์ติเนสก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่แต่ว่าก็ต้องมีตัวแนวรับเข้ามายืนคู่เพิ่มเติมนั่นแหละส่วนในรายของดีเลเลิฟแฮร์รี่แม็กไวร์เนี่ยเราทราบกันดีว่าเรื่องของผลงานของสองรายนั้นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยคงเส้นคงวานะฮะทำให้มีโอกาสที่แมนยูเนี่ยจะเซ็นเซนเตอร์ตัวกลางรายเข้ามาในช่วงปีหน้านะครับอาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์นั่นแหละอาจจะมีการพิจารณาก็ได้ซึ่งมิลานสกิเนียเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เป็นเป้าหมายเดิมของแมนยูอยู่แล้วฝีเท้าดีนะครับแล้วก็แถมทั้งสัญญาใกล้จะหมดก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งลิสต์รายชื่อแหละที่เหมาะสมสำหรับแมนยูนะสไตล์การเล่นอะไรต่างๆก็น่าจะเหมาะสมกับสิ่งที่เอริกเทนฮากต้องการแต่ก็อย่างที่บอกกันไปครับมิลานสกิเนียฟอร์มดีเป็นแนวรับที่ได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำในยุโรปมากมายนี่คือเรื่องยากเหมือนกันนะครับแล้วก็อินเตอร์เนี่ยก็พยายามรั้งให้ต่อสัญญาอยู่ด้วยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อมูลจาก Daily Express เพิ่มเติมครับมีการเคาะประเด็นกันออกมาครับเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพของแมนยูในช่วงปีหน้าก็คือปี สองพันยี่สิบสาม นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นตลาดช่วงกลางซีซั่นหรือว่าตลาดในช่วงซัมเมอร์ซึ่งลำดับความสำคัญของแมนยูกับสิ่งที่ Daily Express เนี่ยเคาะกันออกมามีตำแหน่งไหนบ้างนะครับ Daily Express มองว่าการเสริมทัพในช่วงปีหน้าของแมนยูเนี่ยหนึ่งในตำแหน่งที่แมนยูต้องการเนี่ยก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับผมก็เพิ่งอธิบายไปเมื่อกี้นี้ครับว่าสาเหตุสำคัญทำไมแมนยูต้องการผู้รักษาประตูรายใหม่เพราะอะไรนะครับเนื่องจากอาจจะเป็นสถานการณ์ของเดวิด เดกาด้วยส่วนหนึ่งรวมไปถึงอาจจะเป็นความต้องการของทางเอริกเทนฮากด้วยที่ต้องการผู้รักษาประตูที่มีคุณสมบัติที่หลากหลายมากขึ้นกว่านี้นะครับส่วนตัวเลือกก็บอกกันไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็ตำแหน่งที่สองที่ Daily Express เคาะกันออกมาที่ว่ากันว่าจะเป็นเป้าหมายของแมนยูในช่วงปีหน้าก็คือตำแหน่งแบ็คขวาจริงๆเนี่ยเป็นเป้าหมายหรือว่าเป็นความต้องการของเทนฮากตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนไปแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้เสริมเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงปีหน้ามันก็มีโอกาสเสริมทัพในตำแหน่งแบ็คขวาเบอร์ต้นๆอยู่แล้วนะครับเป็นเป้าหมายที่เทนฮากต้องการนะครับส่วนเป้าหมายเนี่ยก็มีในรายของพวกแบบดูมเฟสนะครับเจเรมี่ฟิมปงแม็กซ์ไลรอนนู่นนี่นั่นนะครับประมาณ สามถึงสี่ รายได้ที่มีข่าวเชื่อมโยงนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่สามครับที่เชื่อกันว่าแมนยูน่าจะมีการเสริมเนี่ยก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับถึงแม้ว่าแมนยูจะมีการเสริมทั้งคาเซมิโร่เอริกเซนเข้ามาแล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็เชื่อกันว่าแมนยูต้องการความแข็งแกร่งเพิ่มเติมอีกนะฮะซึ่งเป้าหมายในตอนนี้ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางก็ที่มีข่าวนะก็เป็นในรายของพวกจูดเบลลิงแฮมเฟรงกี้เดยองก็ยังคงมีข่าวนะครับเอนโซเฟอร์เดสสามรายนี้ที่มีข่าวล่าสุดนะส่วนรายอื่นก็ยังคงเงียบอยู่นะครับก็เชื่อกันว่าเอริกเทนฮากต้องการเพิ่มเติมในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางให้มันแน่นขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายนะครับที่คาดว่าแมนยูน่าจะเสริมในช่วงปีหน้าก็คือตำแหน่งแนวรุกหรือว่าตำแหน่งพวกศูนย์หน้านั่นเองนะครับเหตุผลง่ายๆครับก็คือการจากไปของทางคริสเตียโนโรนัลโดครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับกองหน้าเรื่องของการจบสกอร์นั่นเองที่กองหน้าเนี่ยจบสกอร์ได้แบบไม่เฉียบคมมากพอก็เลยทำให้มีโอกาสที่แมนยูจะเสริมศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามานะครับอาจจะเป็นในช่วงมกราคมไปเลยหรือว่าเสริมทีเดียวในช่วงซัมเมอร์ที่เป็นแบบศูนย์หน้าที่ธรรมชาติจริงๆอย่างเช่นพวกโอซิมเฮนนะครับรวมไปถึงอีกหลายคนนะที่มีข่าวเชื่อมโยงครับพวกรามอสอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับในช่วงปีหน้านะนี่คือสี่ตำแหน่งนะครับที่เชื่อกันว่าแมนยูเนี่ยจะมีการเสริมทัพนี่คือลำดับความสำคัญของตำแหน่งแล้วกันนะที่แมนยูจะเสริมนะครับย้ำนะฮะในช่วงปีหน้านะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะแล้วก็กระแสข่าวอื่นทิ้งท้ายกันครับเรื่องของกานาโชกันก็มีรายงานจากฟีคาเยสนะครับสื่อของสเปนเนี่ยมีการระบุว่าทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ chelsea เนี่ยติดตามสถานการณ์ของทางกานาโชอย่างใกล้ชิดนะครับหลังจากที่นักเตะรายนี้เรื่องของสัญญาฉบับใหม่เนี่ยก็ยังไม่คืบหน้านะครับแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูกระแสข่าวจากสื่อดังๆในอังกฤษเนี่ยที่ผมเคยพูดไว้ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือแมนยูค่อนข้างมั่นใจที่จะต่อสัญญากานาโชได้แล้วก็นักเตะเนี่ยต้องการอยู่กับแมนยูต่อไปด้วยเพียงแต่ว่า มันก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้ไง ถึงสื่อสเปนหรือว่าสื่ออังกฤษบางสื่อเขาก็เล่นข่าวกันออกมาว่าทางอาร์เซนอล chelsea เขาติดตามสถานการณ์อยู่ ถ้าเกิดแบบสถานการณ์เปลี่ยนแปลงแบบว่าคุยกันไม่ลงตัวกันนะโชเลือกย้ายมากกว่าอยู่เนี่ยนะฮะสองทีมนี้ก็อาจจะเข้ามาโน้มน้าวให้นักเตะรายนี้ย้ายทีมก็ได้ แล้วก็ปิดท้ายกันครับเรื่องของมาโลกุสโตนะครับแบ็คขวาของทางลียงเนี่ยก็มีข่าวจากมีเดียฟุตนะฮะว่าเอริกเทนฮากเนี่ยก็ต้องการแบ็คขวารายใหม่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะเหตุผลก็เดิมๆนั่นแหละนะครับโดยที่อีกหนึ่งแบ็คขวาที่แมนยูให้ความสนใจนอกเหนือจากพวกในรายของฟิมปงหรือว่าดันเซลดูมฟิสเนี่ยก็คือกุสโตนี่แหละแบ็คขวาของทางลียงนะฮะที่มีมูลค่าอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโร ซึ่งมีข่าวว่าแมนยูเนี่ยพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวนเงินเนี้ยให้กับทางลียงในการดึงแบ็คขวารายเนี้ยมาเสริมทัพนะฮะแต่ว่าแมนยูก็ต้องแข่งกับทางเรอัล มาดริดนะครับบาเยิร์นมิวนิกที่ให้ความสนใจแบ็คขวารายนี้อีกด้วยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ